Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Eur-Seree Auction Sales number 65.
รายการต่อไปนะครับ 452 นะครับผมเป็นรายการหน้าปกนะครับราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่ 400,000 บาทครับ 52 54 56 58 860,000 บาทนะครับ
รายการที่ 1040 มีผู้ฝากประมูลนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 30,000 ครับ 30,000 บาท 31,000 32,000 33,000 72,000 74,000 76,000 78,000 145,000 New Bidder 150,000ครับ ท่านเดิมครับ 155,000ครับ 180,000 บาท 185,000 ผมขายที่ราคา 185,000 บาทนะครับ
ครับรายการ 1501 นะครับ รายการนี้เป็นธนบัตรฉุกเฉินตรานูนเด่นชัดนะครับ รายละเอียดสมบูรณ์มากนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 บาทครับ 301,000ครับ 302,000 303,000 304,000 305,000 306,000 307,000 308,000 309,000 500,000 52 54 56 58 600,000ไม่มีขายผู้ฝากประมูลนะครับ
เริ่มต้นที่รายการ 3001 นะครับผมเหรียญแบนสยามอย่างเป็นทางการแต่แรกๆที่พยายามจะแทนเงินพดด้วงโดยใช้ตราที่ใช้บทพดด้วงต่อบนเหรียญเป็นหนึ่งในตำนานเหรียญไทยตัวหน้าปกครับเริ่มต้นประมูลที่1,900,000ครับผม2 ล้านบาทนะครับ2,100,000 บาท2,200,000 บาทนะครับ2,600,000 บาทนะครับถ้าไม่มีท่านไหนเพิ่มเติมแล้วขออนุญาตปิดที่2,600,000 บาทครับ
รายการนี้นะครับเป็นเหรียญสมโภชนะครับ100 ปีกรุงเทพนะครับสภาพสวยที่สุดของ2เหรียญที่พบเลยนะครับรายการนี้เริ่มต้นที่1 ล้านบาทครับ1,100,000และ1,150,000ครับ4,450,000 1,500,000 1,550,000 1,600,000 5 ล้านแล้วนะครับ5 ล้าน 4ครับ5 ล้าน 6 แสนบาทครับครั้งที่1ครับครั้งที่2นะครับครั้งที่3นะครับ
รายการต่อไป 3240 นะครับเหรียญในหลวง 60 พรรษาทองคำขัดเงาหมายเลข 51/234 นะครับราคาเริ่มต้นประมูลที่ 600,000 บาทครับ 600,000 บาทนะครับผม 620,000 บาทครับ 640,000 ครับผม 640,000 บาทครับ เพิ่มเติมไหมครับ 660,000 ไหมฮะ ปิดที่ 640,000 บาทนะครับ